เล่นคันเข้าไปเข้าไปเสร็จแล้วเจนก่อนใช้ครับวิธีที่ถูกผมงอกครับผมงอก พูดมากอืมมากอืมอึมอืมอึมห่าอมวใจไหมครับพูดไม่ได้ังช่องดินรับรองช่องดินเฮ้ยเรียบร้อยแบงว่าดี อันนี้เรามาตัดทรงอะไรครับทรงแหวงทรงของพี่เโเกทรงเบิดโมกแบบแหวงครับผ่าแต่ไมโก้ครับติโก้ติโก้ตัดผมอยากได้ทรงหล่อๆครับแล้วบอลที่เรีนชอบมันมีไหมไม่มีการชอบหรอกครับไเฮ้ยพยักออ ไม่อยู่ทีดับเลยปะไฟดับครผมดูนะดูนะครับไฟดับครผมกลับบ้านกันไหมที่เม่นนมครับไฟพิ่งมาครับผมเกือบมาดื้อมามาดื้อ แล้วก็ซีไปอาบน้ำตวามน่ามะไงเด็กก็เลนซ่อนแอบเอาเล็นซ่อนแอบบเขาก็เห็นคนนู่ดีแก